อาครับบ่
กูสิลากให้ยังภาษาแว่นตากูอยากได้กูขอเอาก็ได้
<laughs> ให้ยังกิน
เอาไว้สิทอด
โอ้
เป็ดนี่ละ
เฮ็ดเอ่อเสียนั่นทอดเป็ด
อ่า
เสียเป็ดมาทอด ดังไฟหรอบ่
บ่ดังแล้ว
เอา
ทอดหม้อกระทะ
โอ้หม้อกระทะไฟฟ้าเต้
อ่า
โอ้
สิไปใส่
ไปใช้กระไดตัวใหญ่ล่ะ <laughs> เป็นไงกับเขา
มันโมโหแย่กินนี่ละ
อืม อย่าสั่นสันตัว
เอาเท้าแล้วก็เท้าหน้าเท้าหลังตัว
อืม อืมครับโอ้ขี่รถเลาะบ้าน หลังจากเมย่อยกำลังทอดเป็ด <laughs> แล้วก็เออขี่รถเลาะเล่นกันนะนะ เออ พ่อใหญ่อีหยังวะ พ่อใหญ่อีหยังจำชื่อเราบ่ได้ ขี่รถรอบหมู่บ้านพายรอบบริเวณรอบหมู่บ้านอันนี้โรงเรียนนะ อันนี้ เข้ามาทางอำเภอกุมภาวาปีก็จะเห็นโรงเรียนบ้านหนองแสงนี่แหละอยู่ข้างๆนี่แหละ ทางขวาเป็นโรงเรียนนะครับตะกี้ในค่อยสิ เดินมาประมาณทางนี้แหละผมก็เดินมาโรงเรียนจากทางนู้นนะเส้นทางนู้นนะ เออ บางวันก็เดินมาทางนี้นะครับบางวันก็เดินมาทางนี้ แล้วแต่อารมณ์ แต่ก่อนเนี่ยคิดดูอ่ะบ้านผมที่หลังหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านอ่ะเดินมาโรงเรียนเนี่ย เดินตอนเที่ยงก็เดินกลับ ตอนเที่ยงก็เดินกลับไปกินข้าว แล้วก็เดินกลับมา เดินกลับไปกินข้าวที่บ้านนะโอ้ สาวซ้ำหน่อยบ่ได้ไหม ลูกผู้ใดล่ะนาง <laughs> นี่ก็ไทบ้าน ไทบ้านไทเมืองโอ้ตอนนี้มา เขาเจ้า ผู้เฒ่าผู้แก่ เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยไปแล้วเนาะ เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเปลี่ยนตัวคนเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปแล้วจนจำผู้ใดบ่ได้แล้วผมอยู่แถวนี้ เออ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้าน บ้านหนองแสงนะครับบ้านหนองแสง อ่า บ้านหนองแสงหมู่หนึ่งนะครับ ข้ามถนนมาฝั่งนี้ก็จะเป็นหมู่หกนะครับผม โดยที่ผมนั้นอยู่บ้านหนองแสงหมู่หกนะครับอันนี้ข้ามมานี่เป็นหมู่หกนะครับ อันนี้คือหมู่หกเลยนี่ เอฟ ซี อันนี้หมู่หก หมู่หกแถวนี้นะครับ อันแถวนี้ยังเป็นเป็นคนพูดภาษาอีสานภาษาลาวอยู่ครับ แถวนี้ก็ยังพนพูดภาษาลาวนะครับ แต่แต่ลงมาเนี่ยตั้งแต่นี่ลงไปเนี่ยครับตั้งแต่สี่แยกข้างหน้านี่ลงไป ตั้งแต่สี่แยกข้างหน้าเนี่ยลงไปจะเป็นคนที่พูดภาษาภูไทยนะ บ้านผมก็จะมีแบบคนภาษาภูไทยอ่ามีมีมีพูดภาษาภูไทยด้วยนะ เนี่ยตั้งแต่สี่แยกเนี้ยสี่แยกนี้ลงไปเนี่ยก็จะเป็น เขาเรียกว่าคุ้มคุ้มภูไทย คุ้มภูไทยนะครับ คุ้มภูไทย แถวนี้เขาจะใช้ใช้ภาษาภูไทยเป็นหลักนะ เออเขามันมีแบบมันมีแบบคนคุยภาษาลาวภาษาอีสานไปก็ว่าไปก็ว่ากันไปเนาะมันก็มีแต่ว่าแถวเนี้ยเขาจะเป็นภูไทยเออแถวนี้เขาจะใช้ภาษาภูไทย ผมก็เลยแบบผมแบบมันมันมันอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเนาะมันก็มีเด็ก เพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันที่พูดภาษาภูไทย หรือเราก็มาเล่นบ้านเพื่อนเราก็ได้ยินภาษาภูไทยตั้งแต่เด็ก อะไรอย่างเงี้ยคือ ผมก็เลยพอที่จะรู้แบบภาษาภูไทยฟังรู้เรื่องภาษาภูไทยภาษาญ้อนะแถวเนี้ยเขาจะคุยภาษาภูไทย เออ อืม อันนี้ก็จะเป็นศูนย์เด็กเล็กได้เนี่ยศูนย์เด็กเล็ก อันนี้ก็เป็นสนามกีฬาแต่ยังไม่มีใครมานะสนามกีฬาเนี่ย <laughs> งบรัฐบาลเฮ็ดไว้สนามกีฬานะโอ้คือว่ามีคนมาใส่ อืม ไม่มีใครมาใช้อันนี้ก็กำลังทำ เอ่อท่อระบายน้ำนะครับ ก็กำลังทำท่อระบายน้ำกัน นะ เออ เออ นี่แหละบ้านเฮานะครับผม บ้านเฮามันก็พ่อสำนีขี่รถรอบบ้านพา เอฟ ซี เบิง อีกที่สถานที่หนึ่งก็คือคุ้มภูไทยที่แบบ ตะกี้เขาจะเอิ้นคุ้มภูไทยนะ แต่จะเป็นหมู่หกนะคุ้มภูไทยนี่จะอยู่หมู่หก บ้านหนองแสงหมู่หกนะ ก็คือตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นบ้านแสงทองไปแล้วนะครับหมู่หก เอ่อส่วนลงมานี่พวกข่อยจะเป็นบ้านหมู่เก้าแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะตั้งหมู่บ้านใหม่แล้วอยู่ทุ่งนานี่จะตั้งหมู่บ้านใหม่แล้วเป็นหมู่หมู่เก้าแล้วนะครับผม เออ อืม เอ่อถึงบ้านแล้ว ก็อยู่ทุ่งนานี่ก็จะมีบ้านหลายหลังนะเขามาอยู่กัน นะ เขามาอยู่ที่ทุ่งนากันแบบหมู่บ้านหลายหลังวันนี้ว่าจะทำอะไรก็ยังไม่ได้ทำนะครับผมมัวแต่ดูหนังฟังเพลง <laughs> ครับผม มาดูพระอาทิตย์ตกยามเย็นนะครับผม มันจะมีสักกี่ครั้งครับผมในชีวิตคนเรานะ จะได้แบบมานั่งชมพระอาทิตย์ตกดิน นั่งชมบรรยากาศดีๆ นั่งชมนั่งดูนั่งมอง ปล่อยให้ความคิดมันเดินทาง นี่แหละครับผมเนาะ เขาว่า เออ เขาว่ายังบุ <laughs> ก็ เออ นี่แหละ ชอบนะ ชอบ ชอบ ผมเป็นคนที่ชอบมานั่งเล่น นั่ง นั่งมองพระอาทิตย์ นั่งเล่น นั่งมองพระอาทิตย์ จิบอะไรเย็นๆนะ กระดกอึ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 ก <laughs> เพื่อที่จะ อืม แล้วปล่อยอารมณ์ ปล่อยอารมณ์ให้เจ้าของเศร้าๆ บ้า บรรยากาศมันได้ <laughs> บรรยากาศมันพาไปนะ บรรยากาศมันพาไป มันก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย นะบ้านเฮามันก็ส่ำนี้แหละครับผมเนาะ มันคนเราไม่ต้องการอะไรมากมายนะ อืม ได้อยู่กับธรรมชาติ ได้มองธรรมชาติ ได้เบิ่งพระอาทิตย์ตกดินแต่ละมื้อนะครับผม เหนื่อยก็พัก หนักก็ว่าง เออ นะครับ เออ หายใจแล้วไปต่อ อืม นี่แหละ ก็แสงสุดท้ายของ ของวัน พระอาทิตย์ตกดิน สุดยอด บรรยากาศ เอ้ย ดี แนวเย็นๆนะ เออ ก่อยกะกระดกไปแนวเย็นๆนะ กระดกไป เออ สุดยอดเลยกับบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา เบิ่งพระอาทิตย์ตกดิน มันสุดยอด อยู่นี่แล้วพี่น้องเอ้ย คนเฮาสิเอาอิหยังหลายกับชีวิตเนาะ ส่ำนี้ก็พอละสุดยอด นั่งเบิ่งบรรยากาศฟังดนตรีไปม่วนๆเด้อพี่น้องเด้อ อืม
เธอยังเหนื่อยไหม
ไป